ยินดีต้อนรับสู่ Ride To Sky ช่องที่จะพาคุณบินผ่านประวัติศาสตร์แห่งท้องฟ้า กับเรื่องราวของเครื่องบินรบระดับตำนาน วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ North American F-86 Sabre Jet Fighter ที่เปลี่ยนเกมการรบกลางอากาศในสงครามเกาหลี และกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะบนฟากฟ้า ย้อนกลับไปในช่วงปลายทศวรรษ 1940 สหรัฐอเมริกาได้เริ่มพัฒนาเครื่องบินขับไล่ความเร็วสูงที่ใช้พลังงานเจ็ต เพื่อรับมือกับภัยคุกคามจากฝั่งโซเวียตและโลกที่กำลังเข้าสู่ยุคสงครามเย็น บริษัท North American Aviation ได้รับหน้าที่ในการออกแบบเครื่องบินต้นแบบ และนั่นคือจุดกำเนิดของ F-86 Sabre F-86 Sabre มีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นด้วยปีกแบบปัดถอยหลัง Swept Wing ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ามากในเวลานั้น ปีกแบบนี้ช่วยให้เครื่องบินสามารถทะยานผ่านความเร็วเสียงในแนวระดับได้ดีกว่าเครื่องบินปีกตรงแบบเก่า ตัวลำที่เพรียวบางผิวโลหะขัดเงา และกระจกโดมทรงหยดน้ำช่วยเพิ่มทัศนวิสัยให้กับนักบิน มันทั้งสวยงามและดุดันในเวลาเดียวกัน F-86 Sabre ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Jet General Electric J47 ที่ให้แรงขับถึง 5,200 ปอนด์ทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 1,100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถไต่ระดับขึ้นสู่เพดานบินกว่า 15,000 เมตรได้อย่างรวดเร็วนอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกลขนาด 12.7 มิลลิเมตรแบบ Browning M 3-6 กระบอก ซึ่งสามารถยิงกระสุนได้มากถึง 1,200 นัดต่อนาที แต่นอกเหนือจากสมรรถนะทางเทคนิค สิ่งที่ทำให้ F-86 กลายเป็นตำนานจริง ๆ คือบทบาทในสงครามเกาหลีปี 1950 เมื่อเกาหลีเหนือบุกเกาหลีใต้สหรัฐอเมริกา และกองกำลังสหประชาชาติ ก็เข้าสู่สนามรบ F-86 ถูกส่งเข้าสมรภูมิกลางอากาศ เพื่อต่อกรกับศัตรูตัวฉกาจอย่าง MiG-15 ของโซเวียต ซึ่งมีความเร็วและความสามารถที่น่ากลัวไม่แพ้กัน การต่อสู้กลางอากาศระหว่าง F-86 กับ MiG-15 ถือเป็นการดวลกันของเทคโนโลยีตะวันตกและตะวันออกอย่างแท้จริง โดยเฉพาะในมิกเล ซึ่งเป็นพื้นที่เหนือน่านฟ้าตะวันตกเฉียงเหนือของเกาหลีเหนือ F-86 ได้พิสูจน์ว่าตนเองคือเครื่องบินที่ควบคุมฟากฟ้าได้ ด้วยอัตราการยิงร่วงมิกที่สูงถึง 10 ต่อ 1 แม้ว่าจะมีการถกเถียงเรื่องตัวเลข แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนยอมรับคือความสามารถและความแม่นยำของนักบินอเมริกันที่ประจำการใน F-86 หนึ่งในนักบินระดับฮีโร่คือเจมส์เจบาแซบ เจมส์จาบาร่า ซึ่งกลายเป็นเอซเจ็ตไฟเตอร์คนแรกของสหรัฐในยุคเจ็ต ด้วยการยิงเครื่องบินศัตรูตกถึง 15 ลำเขาได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักบินรุ่นใหม่ทั่วโลก และยืนยันว่า F-86 คือเครื่องบินขับไล่ที่ไม่มีใครเทียบได้ในยุคนั้น นอกจากบทบาทในสงครามแล้ว F-86 ยังถูกส่งออกไปยังหลายประเทศพันธมิตรของสหรัฐ เช่นแคนาดา ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย เยอรมนี และไทย โดยกองทัพอากาศไทยเองก็เคยใช้งาน F-86 เพื่อการฝึกบินและการป้องกันน่านฟ้า เป็นเวลาหลายสิบปี และยังคงมีบางลำที่จัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์การบินจนถึงปัจจุบัน F-86 Sabre ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินรบ แต่เป็นตัวแทนขององค์การเปลี่ยนแปลงในยุทธศาสตร์ทางอากาศ มันคือผลลัพธ์ขององค์การวิจัยวิศวกรรมและการพัฒนาที่เข้มข้นในช่วงสงครามเย็น และยังคงถูกพูดถึงในฐานะเครื่องบินขับไล่ที่สร้างนิยามใหม่ให้กับสงครามกลางอากาศ แม้เวลาจะล่วงเลยมาหลายทศวรรษ แต่เสียงของเครื่องยนต์ J47 และเงาของลำตัวโลหะของ F-86 ที่พุ่งผ่านท้องฟ้ายังคงตราตรึงในใจของผู้ที่เคยได้ยิน ได้เห็นและได้สัมผัสวันนี้ F-86 อาจเกษียณจากการรบแล้ว แต่ความทรงจำและเกียรติประวัติของมันยังคงลอยอยู่เหนือฟ้าอย่างไม่มีวันเลือนหาย หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของเครื่องบินขับไล่ระดับตำนานแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Ride To Sky เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีหาดีแบบนี้อีกในอนาคตแล้วพบกันใหม่ทริปหน้าเราจะพาคุณทะยานสู่เรื่องราวแห่งน่านฟ้าที่น่าทึ่งอีกครั้ง ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ